ลาบปลาบึก อันนี้ปลาบึกลวกแล้วครับ ซอยดีๆแล้วก็ไปลวกครับ ก่อนเลย นี่ มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่เผ็ดก็ใส่น้อย นาว สามเปียงเลย อืม คนก่อน ผักใส่ลาบปลาบึกครับ ก็สิมีหอมซอย หอมแดงครับ บักนาว ใบบักกูดซอย เดี๋ยวสิลาบครับ ผัก ชูรส ผงนัว น้ำปลา
จางพ่อบ่
บ่
เอาอีกมันบ่
บีบแม่งกันตัว มันไม่น้ำบ่ ใส่กับขวมาที่นี่ นี่ครับ ข้าวคั่วมันสิหอม ข้นต่อมาที่นี่ ลาบปลาบึกครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันเด้อ เอาซิมอีกบาดกันนะ อือหือ เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกหน่อยครับ ใส่หลายนี่เข้ม
เอาอีก
ใส่ผักอีกหน่อยครับ ยังบ่ข้าวหลาย
เอาดอก เอามาแช่น้ำมันนั่น
เรียบร้อยครับพี่น้องครับลาบปลาบึกครับ ยัดหนาด้วย ใบบักกูดเนาะครับแล้วก็สะระแหน่ครับพี่น้อง นี่ครับ อืม นี่ครับ แซ่บบ่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อครับ ลาบปลาบึกครับผม อืม อืม อ่ะ อืม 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 ใบมะกรูด กรอบดีขนาด แซ่บบ่ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับลาบปลาบึกครับอีสานบ้านนาของเรา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ มีโอกาสสิ มาเฮ็ดแต่ว่าผมเฮ็ดหลายคลิปแล้วล่ะลาบปลาบึกนี่ แต่ว่ามื้อนี้รอบใหม่ครับเพิ่นอยากกิน ใส่ซอสใบมะกรูดกับบักพริกนำครับพี่น้องรอบนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ